เรื่องกรรมนิยามนะครับศิรินทร์วัสพงษ์ถามเจ้ากรรมนายเวรเจอประเด็นที่ชอบเอามาเป็นตัวอย่างอธิบายเรื่องกรรมคือคนฆ่าแพะบูชายัญซึ่ง ผู้ฆ่าแพะมามากๆวันหนึ่งเจอแพะตัวหนึ่งเดินมาหัวเราะใส่แล้วบอกว่าแพะตัวนี้ถูกฆ่ามาร้อยชาติแล้วนะครับ เพราะเคยเป็นคนฆ่าแพะคนแบบนี้มาก่อนเลยถูกฆ่าห้าร้อยชาติแบบนี้เป็นชาติสุดท้ายก็ถูกฆ่าพอเดินไปถูก ถูกห้าผ่าศีรษะขาดมันขัดกับที่อาจารย์บอกเรื่องวิบากกรรมตรงที่แพะตัวนี้น่าจะเป็นผู้ฆ่าต่อไปในห้าร้อยชาติไม่ใช่ผู้ถูกฆ่าห้าร้อยชาติขอความชัดเจนครับคืออย่างนี้ท่าน นะครับ ทุกอย่างมันมีที่สิ้นสุดถึงเส้นชัยไหมท่าน
มี
มีพระแพะนั้นอ่ะมันเสวยวิบากกรรมมาถึงถึง ครั้งสุดท้ายได้ไหม
ได้
ทานหนึ่งเต็มมีมี power ในการให้แสงสว่างไหม
ได้
แล้วทานหนึ่งหนึ่งอ่าที่ที่มี power หมดไหมกับแสงสว่างหมด ไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่เสวยตลอดกาลนะครับนะครับ นะฮะแพะ แพะตัวนี้น่าจะเป็นผู้ฆ่าต่อไปในห้าร้อยชาติไม่ใช่ถูกฆ่าห้าร้อยชาติขอความชัดเจนตรงนี้ก็คือมันถึงเวลาของมันแล้วที่ว่ามันจะไม่ถูกฆ่าอีกต่อไปเพราะว่ามันเนี่ยโดนถูกฆ่ามาเป็นเท่าไหร่ละ ห้าร้อยชาติคำว่าห้าร้อยชาติคือมากมากชาติครับไม่ใช่ห้าร้อยครั้งคือมากชาติเป็นหมื่นครั้งแสนครั้งก็ได้แต่มันเดินทางมาจนถึงที่สุดของมันแล้วเพราะงั้นมันจะไม่ได้เป็นผู้ถูกฆ่าต่อไปเหตุที่มันถูกฆ่าต่อไปต้องไปดูเหตุว่ามันเป็นผู้ฆ่าผู้อื่น ฆ่าผู้อื่นไม่ใช่มันฆ่าแพะนะ มันฆ่าผู้อื่นและมันเลยต้องมาเป็นแพะที่จะต้องโดนผู้อื่นฆ่านะฮะเข้าใจไหมครับชัดเจนไหมครับ
อย่างนิยามที่หลวงที่หลวงพ่อบอกว่าห้าร้อยนี่คืออนุมานหมายถึงมากแต่ไม่ได้หมายถึงห้าร้อย
ถูกต้อง
ลองย้อนกลับไปสมัยแค่ต้นรัตนโกสินทร์แค่สลึงเดียวยังมีค่า
ยังมีมาก
แล้วห้าร้อยล่ะจะมากขนาดไหน
นะครับ เขาว่าห้าร้อยนะครับความหมายบาลีก็คือมากครับ
มาก
นะครับไอ้โจรห้าร้อยคือโจรมากครับ
อืม
นะครับ
มันไม่ใช่ตัวเลขการมาก
ไม่ใช่ตัวเลขว่าห้าร้อยครั้งนะครับต้องเข้าใจนี้ก่อนนะครับถ้าอธิบายจะละเอียดเรื่องแพะนี่อธิบายสบายมากสำหรับข้านะครับมันเหมือนกับย้อนแย้งกันก็เหมือนกับว่าโจ้เขาถามข้าว่าพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าให้เราปฏิบัติเพื่อปฏิพานใช่ไหมใช่ครับและพระอาจารย์บอกผมว่านิพพานไม่มี อย่างนี้ไม่แย้งนะครับข้าบอกไม่แย้งครับ ตัวท่านละแย้ง จะว่าแย้งยังไงก็การหนึ่งพระอาจารย์บอกว่าปฏิบัติเพื่อปณิพานแสดงว่าอะ นิพพานมีเพราะการหนึ่งพระอาจารย์บอกว่านิพพานไม่มีอย่างนี้มันต้องแย้งกันอยู่แล้วในภาษามนุษย์ข้าบอกไม่แย้งแต่โจ้ไม่เข้าใจว่าที่นิพพานมีมียังไงนิพพานไม่มีไม่มียังไงแต่หากข้าไม่ได้บอกว่านิพพานไม่มีหรือมีมีมันมีด้วยเหตุอะไรถ้าไม่มีไม่มีด้วยเหตุอะไรเพราะงั้น
ครับ
พระอรหันต์เจ้ามีนิพพานไหมท่าน
มี
โจ้มีนิพพานไหม
ไม่มี
ไม่มีทำไมโจ้ถึงไม่มีนิพพานล่ะแล้วทำไมพระอรหันต์เจ้ามีนิพพานล่ะอย่างนี้โจ้ไม่แย้งกันเหรอ
อืม
ถูกต้องไหมครับแล้วโจ้ก็จะจะบอกว่าก็นั่นเป็นพระอรหันต์ ก็พระอรหันต์น่ะเกิดมาเป็นพระอรหันต์หรือเกิดมาจากเด็กที่ไม่รู้เรื่องเริ่มไปเป็นพระอรหันต์
เด็กที่ไม่รู้เรื่อง
แล้วโจ้ต่างจากเด็กที่เป็น ไม่ไม่เป็นพระอรหันต์ ตรงไหน ถูกต้องไหมก็ไม่แตกต่างกันเพราะงั้นแล้วทำไมเด็กคนนั้น เติบโตไปเป็นพระอรหันต์แล้วถึงไม่มีนิพพานแล้วโจ้เติบโตขึ้นมาแล้ว มีนิพอ่าอ้าวมีนิพพานแล้วโจ้เติบโตขึ้นมาแล้วไม่มีนิพพานทำไมอย่างนั้นล่ะนี่ข้าถึงบอกว่า นิพพานมีมียังไงนิพพานไม่มีไม่มียังไงงั้นโจ้ต้องฟังให้ดีไม่งั้นคนที่โดนย้อนแย้งคือใครตัวโจ้เองนะครับเวลาคุยกับข้า ต้องต้องเข้าใจดีข้าพูดไม่ผิดไปตามอัตตามธรรมแต่เราฟังผิดไปตาม อัตตาและสัญญาเราเลยทำให้ไม่เข้าใจในสิ่งที่ข้าพูด